อัปเดตข่าวสารกันสักหน่อยค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ คิดว่าคงจะมีคนค่ะ รอรับน้องลิซ่าไปพร้อมๆกันนะคะ จนถึงเช้าค่ะ แอดก็ทำข่าวเสร็จไปตอนประมาณ หกโมงเช้าได้นี่แหละค่ะ ก็ลงช่องสำรองไปแล้วนะคะ ซึ่งลิซ่าค่ะ เธอก็ถึงที่ปารีสแล้วนะคะ พร้อมกับได้เจอกับคุณแม่ของเธอค่ะ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบรรยากาศค่ะก็สุดอบอุ่นนะคะ บลิงก็น่ารักค่ะ เอ่อ ให้ความเป็นส่วนตัวนะคะ ไม่ได้เข้าไปรุมเธอนะคะ เดินตามอยู่ห่างๆค่ะ แล้วก็มีบอดี้การ์ดนะไม่เยอะด้วยค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ แต่พอตื่นมานะคะ ก็ได้รับทราบข่าวร้ายค่ะ เมื่อมีบลิงฝรั่งเศสนะคะ ไปถามดีเจสเน็คค่ะ ถึงงานถ่าย เอ็ม วี ที่จะทำร่วมกันนะคะ เจ้าตัวนั้นค่ะ กลับตอบว่าเป็น fake news นะคะ แถมตอนนี้ค่ะ ก็ยังมีการมาลงรูปนะคะ ว่าอยู่ที่ประเทศแอลจีเรียอีกด้วยค่ะ ทั้งๆที่เมื่อวานนี้นะคะ ก็ยังเห็นเจ้าตัวเนี่ยโพสต์นะคะ ว่าอยู่ที่ปารีสอยู่เลยนะคะ แหมงานนี้ค่ะ ถ้าไม่เรียกว่าปั่นหัวบลิงนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแล้วนะคะ เรียกว่าตอนนี้ค่ะสภาพบลิงนะ ก็สะบักสะบอมไปตามๆกันนะคะ แต่เอาจริงๆนั้นนะคะ ส่วนตัวก็คิดว่าทำใจมาไว้ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่าน้องลิซ่าค่ะ บินจากเกาหลีใช่ไหมวันที่สี่นะคะ แล้วก็งานปารีสแฟชั่นวีคเนี่ยก็จบวันที่ห้า แล้วก็แถมปีนี้ซีลีนนะคะ ก็ไม่ได้มีการเข้าร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคแต่อย่างใดนะคะ คือเลยทำใจไว้ส่วนหนึ่ง คาดว่าเต็มที่ก็น่าจะมี เอ่อ ไปถ่ายทำงาน เอ็ม วี อะไรกับ ดี เจ Snake อะไรแบบนี้ค่ะ แต่พอบอกว่าไม่มีก็เลยงงๆ เพราะว่า เออ ใช่ไหม โอซูน่าก็มีการมาบอกนะคะว่ามาให้ความหวังนะคะว่างานเนี่ยเสร็จไปแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไหนจะมี spoil ชื่อนะคะ เป็นอักษรย่อนะ เอ่อ เอส โอ แอล เอ็ม อีกด้วยนะคะ ก็คือบลิงก็เลยคิดไปในทิศทางเดียวกันค่ะ แต่สุดท้ายก็ ตอบมาแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันนะคะ แต่ใดๆก็คือนะคะ ปกติ วาย จี ก็ไม่เคยออกมาแถลงอะไรอยู่แล้วนะคะ ขนาดว่าโซโล่ของน้องลิซ่าเนาะ โปรโมทก็จบไปแบบงงๆนะคะ ไม่ได้แถลงอะไรเพิ่มเติมนะคะ มาคราวนี้ก็คิดว่าก็คงจะไม่แถลงอะไรอีกเช่นเคยนะคะ แต่ถ้ามองในแง่ดีก็คือเอ่อการที่น้องนะได้ไปเจอกับคุณแม่นะคะ ได้ไปพักผ่อนกันแบบครอบครัวนะคะ ในรอบ สอง ปีที่ไม่ได้เจอกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ แถมก็เอ่อมีการสับขาหลอกกันใช่ไหม ไม่ได้ลงที่ปารีส แต่ไปลงที่เมืองนีสแบบนี้ ก็ดีไปอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าเอ่อดูจากจำนวนบริการดที่เข้าไปดูแลน้องเนี่ยมีไม่มากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าคนเนี่ยรู้ว่าน้องจะไปลงที่นีส แล้วไปรวมตัวกันรอรับเธอเนี่ย โอ้โห คงจะเป็นเรื่องใหญ่น่า น่าดูค่ะ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะ ก็มองในแง่ดีค่ะ ดีเจสเน็คแกอาจจะอยากปั่นให้เราและคิดไปทางอื่นนะ จะได้ไม่ต้องไปรุมน้องอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ เอาเป็นว่าค่ะ ตอนนี้ค่ะ เชื่อได้อย่างเดียวนะคะ ว่ามีเพลงอย่างแน่นอนนะคะ ตามที่คุณโอซูน่าเคยออกมาพูดผ่านทาง เอ็ม ที วี นะคะ ไปแล้วนะคะ ว่าได้ทำงานร่วมกันกับ Blackpink นะคะ แต่ว่าจะถูกปล่อยตอนไหนก็รอเขาแล้วกันค่ะ เขาบอก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ทำใจร่มๆเอาไว้แล้วกันนะคะ ซึ่งอย่างลิซ่าค่ะ คนจะปังนะ อะไรก็ฉุดไม่อยู่อยู่แล้วค่ะ ขนาดว่าเพลง Money นะคะ มีแค่ Dance Performance นะคะ วาย จี ไม่ได้ทำ เอ็ม วี ออกมาค่ะ แต่สุดท้ายนะก็เหมือนกับมี เอ็ม วี เป็นของตัวเองนะ ผ่านทางซีรีส์ชื่อดังอย่าง Squid Game ไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ดังมากๆเลยนะคะ จนแทบจะคิดว่าเพลง Money เนี่ยเป็นเพลงประกอบซีรีส์ไปแล้วอะค่ะ หรือคุณผู้ชมนะคะ คิดว่ายังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็มาอัปเดตกันนะ ประมาณนี้นะคะ สรุปว่าน้องไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวประมาณสักบ่ายสี่โมงนะ บ่ายสามโมงครึ่งถึงบ่ายสี่โมงค่ะ งานของทาง Channel ของเจนนี่ก็จะเริ่มแล้วนะคะอ่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า